ขยันเว้ยเนแมท ช่วยลูตาแล้ว กวาดเข้าไปกวาดเข้าไป แข็งแกร่งด้วยนะไม่ธรรมดาเนแมท โอ้โห เนแมทกับเนบุ๊กไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวมา ไปหาของมาพัดก่อน
โอ้แรงเลยล่ะโอ้โห เนบุ๊กจะมาจุดไฟ ไฟที่กวาดเสร็จแล้วจะมาจุดนะ โอ้ยดู เผาไฟ
ไปมากเลยไป ไป กูไม่อยากลง ไปเช็ค กูค่อยลงตรงกวาด เอ้า
<coughs> อันนี้เป็น ใบ ใบ ต้นพิกุลนะ ต้นพิกุลก็ <coughs> ใบมันเผามันจะไหม้หน่อย ถ้าเป็นต้นอื่นก็เผาไม่ไหม้ นะ โอ้ย ดูเนบุ๊กแข็งแรงมากนะ กวาดใบไม้ขยันด้วย โอ้ กวาดใบไม้ขยันด้วย
ไม่ติดว่ะ เขามองเห็นเราควันขนาดนั้น ควันโถ
ไฟ <coughs> ไฟเริ่มไหม้แล้ว ในแมทนะกับในบุ๊ก ตอนเย็นก็จะกวาดใบไม้เนาะ กวาดใบไม้ นะ กวาดใบไม้ ขยันมากเลยนะในแมทอะแข็งแกร่งด้วยนะ โอ้ไม่ธรรมดาดู นะตอนเย็นก็กวาดใบไม้กัน เนบุ๊กกับเนแมท ก็กวาดเสร็จแล้วจะเผาไฟนะ ไม่ได้ใส่เสื้อด้วยนะ <laughs> เณรน้อยขี้ดื้อไม่ใช่เดี๋ยวน้อยใจ <laughs> เป่าดิเป่าเลย เป่าได้ไหม ไฟไม่ค่อยติดเนาะ
โอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ปุ้ยช่วยกวาดด้วยเหรอ มาช่วยพี่เนกวาดด้วยมานี่ ไปหาลูตาเหรอลูตาอยู่นู่นน่ะ อ๋อมาช่วยกวาดใบไม้ด้วย <laughs> ตอนเย็นปุ้ยขยันนะปุ้ยอะปุ้ยครับ ปุ้ย ฮัลโหล <laughs> น่าจะคันอยู่ <coughs> ไปหาลูตาไปหาลูตาไปช่วยลูตากวาดใบไม้ไป
อย่าเพิ่ง
ปุ้ย ช่วยลูตากวาดใบไม้ไป
อย่าเพิ่งพัด เรากูจะ
นี่
เออหน่อยค่อย
จุดไฟไม่ค่อยติดนะ ไฟมันต้องจุดใหม่มันไม่ค่อยติด นะ
เนี่ยลูกค่อยๆไปเอาใบไม้เปียกใส่
ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เนี่ยเป่าโอ้โอ้ไฟแรงเกิน
ดับหมดเลย
ดำหมดเลย
แจ็คหาย
เห็นแต่
อะไรวะ เฮ้ย แจ็คหาย
ช่วยหลวงตากวาดใบไม้ไปปุ้ย ไป ช่วยหลวงตาไป ตาอยู่นู่นน่ะไปช่วยหลวงตานู่นน่ะ ไปช่วยหลวงตาไป ปุ้ยบอกหลวงพี่ไม่ช่วยเลยโอ้ไล่แต่ปุ้ยไปช่วยอ่ะ <laughs> หลวงตานะหลวงตากวาดใบไม้ทุกวัน <coughs> ก็เป็นตอนเย็นเนาะตอนเย็นก็ทำกิจวัตร ของพระเณรที่นี่เนาะ หลวงตาขยันมากเลยนะ แข็งแกร่งขยัน อนุโมทนาบุญกับท่านด้วย <coughs> อันนี้เป็นต้นพิกุลนะ ดอกมัน ใบมันก็จะเผาไหม้นะ ก็ไม่ได้เหมือนไม้ปกติ
พี่แกตัดไม้
ฮะ
ตัดไม้
อะไร
ผมอยากตัดจริงๆไม่ออก
กินเนี่ย
เออคนละนั่น
ตัดทำไม อันนี้ก็ตัดไว้ว่าก่อนอ่ะ <laughs> เยอะ พามาชมบรรยากาศตอนเย็นเนาะ กวาดใบไม้ มันเนียนจุดไฟ
สบายหรือเปล่า รับงานสบายดีกว่า
<laughs> รับงานสบายแล้วเนแมทไปช่วยหลูตาแล้วหนู
ใช้มือช่วย
โอ้โห ขยันเลยเนแมท ช่วยหลูตาแล้ว กวาดเข้าไปกวาดเข้าไป <laughs> ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ล่ามาอีกเลยล่ามา
กองไว้นู่น กองไว้ทางน้ำเดี๋ยวฝนตกน้ำ
ใส่ใบไม้เพิ่น บุ๊ก ไม่ไหม จะใส่ใบไม้เพิ่ม ตอนเย็นบรรยากาศตอนเย็นเนาะทำกิจวัตร หลวงตาก็ขยัน เอาอะไรผักคอนเนี่ยฮะ เป็นอะไรฮะอย่าเป็นซุปเปอร์แมนหรือไงหาแมทในแมท
ผมจะเข้าไปนอนผมอยากจะเผาฆ่าตัวตาย
อ๋ออย่าเป็นมนุษย์ <coughs> มนุษย์กบอ่ะ ก้อนนี้เผาก้อนนี้ <coughs> เริ่มจะไหม้แล้วควันมันขึ้นแล้วตอนเนี้ย
นะ อย่าเพิ่งพัด มันก็เหยียบ
บรรยากาศ
ไม่ได้เหยียบตัวปี
พามาให้ชม อะไร
เกี่ยว
ไปเหยียบแก้วเหรอ
ดีเลย
<coughs> ไม่ใส่รองเท้าอ่ะ อันตรายนะ ใส่รองเท้าด้วย นี่นะกวาดใบไม้ตอนเย็น <laughs> เอามาให้ทุกท่านได้ชมนะ ก็ที่นี่ก็ไม่มีอะไรหรอกตอนเย็นก็ ทำวัดสวดมนต์กวาดใบไม้บ้างอะไรบ้างเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรหรอก <laughs> เนาะทักทายญาติโยมหน่อย แมท ในแมทแน่เจริญพรหน่อย เอาอะไรมาผูกคอเนี่ยฮะ
ต้องให้อาจารย์สิ
ฮะมนุษย์ต่างดาวเหรอ <laughs> เอาอะไรมาผูกคอเนี่ยโอ้โหเนแมทเนแมท
เชื่อสิ
เนแมทที่ดื้อ
เออ
ขยัน
หลวงพี่โจ ช่างโลหะใช่ไหม
เริ่มไหม้แล้วไหม้แล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้ยเก่งเว้ยในบุ๊กเก่งเว้ย โอ้โหไม่ธรรมดา โอ้โหโหโห โหไฟลุกขึ้นเลยโอ้โห โอ้แรงมากเลย โอ้แรงเลยแหละโอ้โห กวาดใบไม้ตอนเย็น โอ้โห <coughs> อันนี้มันเป็นใบพิกุลนะมันก็ เผาไหม้ง่ายอยู่ ปกติถ้าเป็นใบอื่นมันเผาไม่ค่อยไหม้หรอก นะ ตา โอ้ไฟไหม้เลยนะ เณรน้อยเณรน้อยโอ้เนแมทเนแมท เนแมทแข็งแกร่งนะเนแมทไม่ธรรมดาเว้ย <laughs> เนแมทขี้ดื้อ
เออนั่นแหละใส่เข้ามา
โอ้โห โอ้โห ไฟลุกขึ้นเลย เก่งเว้ยเก่งเว้ยในบุ๊ก <laughs> ตา <coughs> ไฟ <coughs> ที่นี่ต้นไม้มาเยอะเนาะบางทีดูมันขึ้นเยอะเกินบางทีก็ต้องตัดเนาะ ตัดไปถ้าไม่ตัดมันขึ้นเยอะมันดูไม่ค่อยสวยเนาะ เป็นหน้าอุโบสถด้วยที่นี่ <coughs>
ป้ายของเขานั่นแหละ
เผา <laughs> บัวเอาไปเผาเลย <laughs> ป้ายของใครไม่รู้เผาเลย
มันมาอยู่วัดเราได้ไงไม่รู้ไง เราอยากทำให้วัดเราดัง มันค้างไว้วัดเรานานเกินละเออ
เผาใบไม้นะ
ใครเนี่ย
เฮ้ยยายภาษาไว้ก้นขยะ ไว้ยา
มันเหม็นด้วยเดี๋ยว
<coughs> ตอนเย็นทำกิจวัตร
เราไปเลย นี่แหละ
เก็บไว้นานเก็บไว้นานไม่ได้นะ กองใบไม้แบบเนี้ยเดี๋ยวงู
วางบนกระเบื้องนี่
เดี๋ยว พวกงูอะไรมาอยู่อ่ะ มันต้องเผารีบเผาก่อน ใบไม้มันเยอะ
เย็นมาใส่
โอ้ดูเนแมทเนแมท <laughs> โอ้โห โอ้เดี๋ยวโดนหลูตานะโอ้โหแรงเกิน เดี๋ยวโดนหลูตานะ
ไปเอาปลาไปย่างด้วย
ไปซื้อน้ำเดี๋ยวใส่ไปมันจะจับ
โอ้โห
มันก็จะมาเอาปลาไปด้วยนะแต่มันก็ระเบิดมันไม่ระเบิดหรอก เอาปลาไปย่างไง นี่ไงพวกเธอ อ้าวหลวงพี่ใช่
โอ้ยอย่าไปเล่นอย่างนั้น อันตรายไฟอ่ะ
ใหญ่ ใหญ่ใส่แล้ว
อ่า
ไม่ตรง
<coughs>
อ่ะเห็นพวกเราครับ
ก็ แค่นี้ก่อนนะสำหรับวิดีโอนี้พี่ก็ จะถ่ายประมาณนี้แหละ ถ่ายไว้ให้ชม ทำกิจวัตรตอนเย็น ขอเนแมทขยันนะ แข็งแกร่งด้วยนะไม่ธรรมดาเนแมท โอ้โห เนแมทกับเนบุ๊กไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวมา
<laughs>
ไปหาของมาพัดกันก่อน
ปลาขึ้นเลย มันได้ดึงมาแล้วทำไง มันคืนไม่ได้แล้วหมดแล้ว
กินได้ผมคืนให้ดู
เป่าดิเป่าดิ อ๋อวุ้บวุ้บวุ้บหัวหน้าแมทหัวหน้าแมท ไฟมันไหม้เร็วนะดูมัน ขึ้นเร็ว
บอกกลางคืนแล้วไปนอนเฝ้าเด็กที่ไหนมาเล่นบ้างไม่รู้ ทางผ่านวัดมันไม่มีประตูไม่มีรั้ว
ก็สำหรับวิดีโอนี้แค่นี้ก่อนนะอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะบ๊ายบายโยมหน่อยแมท สาธุนะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เนมแมทด้วยนะครับ สาธุ บ๊ายบายนะแค่นี้ก่อนนะ
เจริญพร
<laughs> ขยันขยันในบุตร <laughs> โอเค
ที่ไหนเป้า เป้า